สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง NadiaSindia channel นะคะ วันนี้จะมาทดสอบ pop it วงกลมและ pop it หัวใจนะคะ ว่าอันไหนเสียงดีกว่า วันนี้ถือกล้องก็จะกดด้วยมือเดียวนะคะ วันนี้ไม่เห็นหน้าเดียนะคะ วันนี้ไม่เห็นหน้าเดียนะคะ แต่ก่อนเห็นหน้านะคะ แต่วันนี้ไม่ได้เห็นนะ เพราะว่ากด pop it นะคะ เพราะว่าถือกล้องอยู่ เราเริ่มจาก pop it หัวใจก่อนเลยนะคะ กดก่อน ทุกคน ทุกคนเห็นมือเดียวก็จะตกใจนิดนึงว่าทำไมมือดำจัง อ๋อ เออ เดี๋ยวก็ตกใจว่ะทำไมมือดำจัง โอ๊ย กด อันนี้ด้านไม่เสียงดังนะคะ ด้านนี้จะเสียงดังนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเอ้าใครมาอยู่ข้างๆ
อันนี้เดียถ่ายคลิปตอนเช้านะคะ อู้
เดี๋ยวเอ้าใครมา
อืมไม่ไม่ไม่ด้านนี้หูยเสียงดังอ่ะ วันนี้นะคะ เดียมาด้วยความเมื่อยมากถ่ายกล้อง อันนี้เป็นคลิปแรกที่เดียถ่ายสูงนะคะ นี่ค่ะสำหรับ pop it หัวใจผ่านนะคะ ต่อไปเรามาดู pop it วงกลมกัน pop it วงกลมก็เสียงดังอยู่นะ เดี๋ยวว่า pop it วงกลมข้างๆฟินเลยอะเดี๋ยวลองดูด้านเสียงดังดูสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแล้วนะคะ จบคลิปอย่างสั้นๆนะคะ
มาก็เอาไข่พะโล้มาให้
สำหรับวันนี้ค่อยมาสำหรับวันนี้ค่อยมา
ไข่พะโล้
ค่อยมา ค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ